จังหวัดสุพรรณบุรีมีอะไรกันนะ Travel with Green
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nureen TV วันนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไปเที่ยววันหยุดยาวนะคะ ก็คือเราจะมุ่งหน้าจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี ถามว่าทำไมเราถึงไปสุพรรณบุรี คลิปที่แล้วก็ไปสุพรรณบุรี คลิปก่อนไปสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีมีอะไรกันนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปกันเลยบาย นี่นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ Camp More Camp and Cafe แล้วนะคะ แล้วก็ที่จอดรถคือ นี่เลยทุกคนเห็นไหม จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเขาจะมีเป็นทั้งบ้านพักแล้วก็จะมีเป็นเหมือนคาเฟ่ด้วยลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ แถมที่วันนี้เรามาพักเรามาพักเป็น Airstream นะคะ ก็คือรถบ้านนั่นเอง แล้วก็จะมีกางเต็นท์ด้านหน้าด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะติดอยู่กับอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะ ทุกคนอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันไปจัดของกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนไปดูรอบๆนะคะ ไปกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านแบบพวกซื้อน้ำน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะคะทุกคนนี่เลย อันนี้จะเป็นบ้านแบบนอร์ดิกนะคะ จะมีบ้านพักด้วยนะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่า ไม่ได้พักบ้านนะคะ สามารถสายแคมป์อะมากางเต็นท์ได้นะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะนี่เลยนี่เลยที่เราจองไว้ก็เป็น Airstream นะคะ เป็นรถบ้านนะคะ แล้วตรงบริเวณนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ แยกชายหญิงนะ
และเดี๋ยวเรามาดูภายในรถบ้านกันนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในนะคะจะมีการน้ำร้อนให้ มีตู้เย็นให้นะคะ เตียงนอนนะคะ จะมีทั้งหมดสามเตียงสามารถนอนได้สี่คนนะคะ แล้วก็มีแอร์ข้างในด้วยนะคะ แถมที่นี้นะคะยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ในส่วนของบริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณตัวคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะมีอาหารให้ด้วยนะ บรรยากาศคือดีมากแสงคือแบบชอบมากๆเลย
ของเราในคืนนี้เป็นอะไรคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็คืออาหารออเดิร์ฟของเราก็จะมีนักเก็ตแล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็ผลไม้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังคุณยายกำลังจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้
อืม
อ่า ของทะเลก่อนละกัน
อ่าของทะเลก่อนนะคะทุกคนนี่เราก็ไปแวะซื้อ อ๋อแล้วก็จะบอกว่าแถวนี้เขาห่างจากที่พักเราจะมีเป็นเหมือนตลาดชื่อว่าตลาดเลยนะคะ
จำชื่อไม่ได้
<laughs> นั่นแหละทุกคนสามารถที่แบบว่าใครไม่ได้ซื้อของสดมาแล้วอยากได้ของสด สามารถไปซื้อที่ตลาดนั้นได้นะคะแล้วก็ในบริเวณที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นแบบพวกน้ำน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ขายด้วยนะคะกระดาษทิชชู่นะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนเริ่มเริ่มดีเริ่มเริ่มเย็นแล้วด้วยนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศในตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนนี่เราก็ได้กางเต็นท์นะคะ ด้านหน้าที่เราพักเลย และเมนูของเราในคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูแบบปิ้งย่างนะคะ จะมีเป็นปลาหมึกมีกุ้งนะคะ ทุกคนบอกเลยว่า อิ่มแน่นอนนะคะ แถมบรรยากาศตอนคืนนะคะ ก็ค่อยๆเริ่มเย็นเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ย่างเสร็จแล้วทุกคนนี่เลยอาจจะไหม้นิดนึงนะคะเพราะไฟแรงมาก
และตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็กินอิ่มกันแล้วหนังตาก็แบบ เริ่มจะหย่อนเริ่มง่วงกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปนอนกันก่อนนะคะ คืนนี้แต่พรุ่งนี้เรามาดูดวงอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะว่าตีห้าสี่สิบสองแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้อยู่ดูบรรยากาศรอบๆก็เงียบมาก แล้วบรรยากาศคือเย็นแบบไม่ได้เย็นมากขนาดแบบทนไม่ไหวอะทุกคนเป็นแบบอากาศที่แบบเย็นสบายๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูดวงอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ น่าจะสักประมาณหกโมงเจ็ดโมงประมาณนี้นะคะ ทุกคนว่าตอนนี้คือแบบว่า ยังแบบ มันท้องฟ้ายังไม่สว่างนะคะ ยังมืดๆอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็เริ่มที่จะเช้าแล้วนะคะ ทุกคนแสงเริ่มมีแล้วนะคะเราบอกเลยว่าเขามีที่ถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ เป็นเหมือนแบบสะพานยื่นออกไปตรงกลางน้ำนะคะ เอาเอาเอา
ตอนนี้นะคะก็เริ่มแสงเริ่มขึ้นแล้วทุกคนเห็นไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ถ่ายรูปของเขานะคะ เขาจะมีเป็นแบบบริเวณถ่ายรูปยื่นออกมาทางน้ำด้วยนะทุกคน บรรยากาศตอนนี้ สิบเก้า องศานะคะ แสงสวยมากทุกคนในยามเช้า นี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมุมมาชมทางด้านนี้บ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมมุมถ่ายรูปนะคะ
เช้านี้นะคะเราจะก็ทำอาหารกันนะคะ เป็นแบบเมนูเมกฟาดนะคะ แล้วก็เราที่ขาดไปไม่ได้นะคะ นั่นก็คือโปรตีนเชคนะคะ ทุกคนทำให้เราอิ่มและเวลาเรากินอาหารเยอะใช่ไหมคะ เราต้องดักจับด้วยตัวนี้นะคะลดบวมนะคะ เมนูเช้านี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ จะมีเป็นยำไข่ต้มนะคะ ขนมปัง แล้วก็จะมีเป็นนักเก็ตเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไข่กระทะชีสตบด้วยผลไม้ค่ะ
เช้าเราก็อิ่มกันแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปย้ายที่พักกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลินด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ลินด้วยนะ แล้ว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหน รอติดตามนะคะ